ถ้าคุณอยากเปลี่ยนเสียงของคุณให้เป็นแบบนี้俺は何もできなかったเวลาพูดภาษาญี่ปุ่น เดี๋ยวผมจะมาสอนให้ครับ皆さんごきげんよう JPN with TAKI へようこそสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ JPN with TAKI นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการฝึกเสียงของคุณ ให้มีความหรูหรา ให้มีความลึกซึ้ง ให้มีความนุ่มนวลและจะทำให้เสียงคุณเป็นธรรมชาติ自然に話せますโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ผมมีนะครับสามขั้นตอนการฝึกเช่นเดิมนะครับ ผมชอบเลขสามนะครับสามขั้นตอนการฝึกนี้เนี่ยจะมาทำให้คุณเนี่ยมีเสียงที่ดีขึ้นได้ในภาษาญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร การพูดคนเดียว หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องพูดภาษาญี่ปุ่น นี่คือวิธีการฝึกครับ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ แบบฝึกหัดที่หนึ่งครับ ผมขอเรียกมันว่าแบบฝึกหัดรถด่วน เฮ้ย รถด่วนอะไร รถด่วนขบวนสุดท้าย ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่รถด่วนขบวนสุดท้ายหรือไอ้รถด่วนหนอนๆที่คุณชอบกินกัน อันนี้คือรถด่วน เช่นพวกรถ ambulance อ่ารถไซเรน เออ รถไซเรนพวกนี้จะมีเสียงนะครับ ที่อู้ใช่ไหมอ่าแบบนี้นะครับ คือมันคือการฝึกเส้นเสียงของคุณนั่นเอง คุณลองคิดสภาพดูถ้าคุณพูดแล้วคุณเกร็งเส้นเสียงตลอดเวลาเนี่ย เสียงคุณก็มันจะตรึงๆ มันก็จะสูงแล้วก็ไม่ไม่เท่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้ววิธีฝึกแบบนี้ครับ ให้คุณทำเสียงนะครับ เหมือนรถพยาบาลอยู่ในลำคอแบบนี้ ไม่ต้องอ้าปากก็ได้นะครับอืมเห็นที่ผมทำไหมครับ คืออะไร ผมทำเสียงต่ำที่สุดนะ แล้วขึ้นไปสูงที่สุด แล้วก็ลงมานั่นเอง เออ เพราะฉะนั้นเวลาคุณทำเนี่ย อ้าปากก็ได้ เออ ใครจะไม่ว่านะครับ คุณทำคนเดียวอยู่ในห้องถูกไหมโอเค เพราะฉะนั้นทำแบบนี้ครับ ทำให้มันเป็นธรรมชาตินะครับ ให้มันติดต่อกัน อันนี้คือการฝึกเส้นเสียงอย่างหนึ่ง ซึ่งถ้าใครเป็นนักร้องน่าจะทำได้ง่ายๆหน่อยนะครับ ใครชอบร้องเพลงอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่คือการควบคุมเสียงเป็นหลักครับ ถ้าคุณลองจินตนาการเนาะ ลูกโป่งเนี่ยเวลาที่คุณปล่อยลมเนี่ยแล้วคุณจับปากมันอะเออ แล้วมันพอถ้าแค่จับหลวมๆมันก็ดัง แต่ถ้าคุณอะไปไปดึงตรงหัวปากมันก็จะแป๊ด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 อะอารมณ์เหมือนกันเกิดขึ้นกับเส้นเสียงของคุณนะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องฝึกตรงนี้ให้มันคลายออกบีบเข้าคลายออกบีบเข้าอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับเพื่อเป็นการ train เส้นเสียงของคุณให้มันดีมากขึ้นเองคุณจะได้มีเสียงที่ดีขึ้นนะครับต่อไปเนาะแบบฝึกหัดที่สองครับเออแบบฝึกหัดที่สองเนี่ยผมขอเรียกมันว่า lip trill ครับใครรู้จัก lip trill บ้างนะครับ lip trill เนี่ยก็คือการทำแบบนี้ครับอ่าทำแบบนี้นะครับ ใครที่เคยเห็นหรือว่าเคยฝึกมาเนี่ยก็จะพอเข้าใจนะครับว่ามันช่วยเรื่องอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นทำให้คุณเนี่ยสามารถพูดเอาลมออกมาได้ถูกต้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำให้คุณเนี่ยสามารถพูดออกมาได้เต็มพลังมีพลังเต็มที่นั่นเองเนาะ ซึ่งวิธีการฝึกก็ง่ายๆนะครับ คุณก็สามารถฝึกได้โน้ตเดียวก่อนเนาะ เริ่มต้นแล้วก็ทำเสียงปกติทำเสียงแบบโน้ตเดียวเลยนะครับ แบบนี้ ถ้ามันยากเอาดิจิ้มนี้เลย อ่ะแบบนี้ทำทำโน้ตได้ไปก่อนเฮ้ยแล้วมันจะฝึกยังไงถ้าสมมุติว่าเราสามารถฝึกเส้นเสียงพร้อมกันได้ไหมเออคือยังไงเราเนี่ยจะทำแบบฝึกหัดที่หนึ่งไปด้วยนั่นเองเออหรือว่าเราจะร้องเพลงที่เราชอบได้ไหม เอาทำกับ lip trill ไปด้วยกันอันนี้จะช่วยให้การควบคุมเสียงของคุณอ่ะดีขึ้นอ่ะผมจะลองร้องเพลงแล้วคุณลองเดาว่าเพลงอะไรนะถ้าใครรู้เนี่ยคอมเมนต์มาหน่อยเออ อ่ะลองทายดูนะโอเคเนี่ยนะครับจะช่วยฝึกเส้นเสียงของคุณไม่ว่าจะทำให้คุณรู้ว่าต้องเอาวางเสียงไว้ตรงไหนนั่นเองเนาะการวางเสียงคืออะไรมันจะมีหลายรูปแบบนะครับการวางเสียงคือเราเนี่ยสามารถเอาเสียงไว้ข้างหลังคอแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมเวลาจะพูดเนี่ยก็คือเราจินตนาการเอาเสียงไว้หลังคอหรือว่าเราจะพูดเอาเสียงขึ้นมาข้างบนหน่อยให้เราเป็นคนเสียงขึ้นจมูกแบบนี้นะครับเราก็จะมีเสียงคนขึ้นจมูกเลยครับเวลาเราไปพูดภาษาญี่ปุ่นก็จะเป็นประมาณนี้ โอ้ยお前は何ができるおいお前は何ができるおいおいおい、よく僕を見て、よく僕を見てください。หรือจะเป็นเสียงเอาไว้หลังคอแบบนี้นะครับ <coughs> โอ้ยよく来て来い来い来いこれから私がやる。皆さんごきげんよう。皆さんごきげんよう。皆さんごきげんよう。คือแบบนี้นะครับผมแค่เปลี่ยนนะครับการวางตำแหน่งเสียงที่ต่างกันก็มีเสียงที่เนื้อเสียงที่ต่างกันไปแล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณสามารถเอาไปฝึกได้นะครับเช่นการฝึก lip trill ตัวนี้ก็จะสามารถช่วยทำให้คุณเอาลมออกมาเวลาพูดได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยเลือกนะครับการการวางตำแหน่งเสียงได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับต่อไปนะครับเสียงของคุณเนี่ยมันก็เหมือนเครื่องดนตรีอันหนึ่งใช่ไหมเวลาคุณมีกีตาร์อันหนึ่งเนี่ยแล้วคุณจะจูนเสียงมันก่อนไหมใช่คุณต้องจูนเสียงมันก่อนถ้าคุณไม่จูนเนี่ยเวลาเล่นมันก็เพี้ยนใช่ไหมเส้นเสียงก็เหมือนกันถ้าคุณไม่จูนมันเนี่ยคุณก็ไม่สามารถควบคุมมันได้แบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นการควบคุมที่สูงขึ้นแบบนี้หรือว่าลงต่ำคุณก็สามารถควบคุมได้แบบอิสระเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะฝึกมากกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารการออกเสียงอะไรที่ทำให้เราเหมือนคนญี่ปุ่นมากขึ้นเนี่ยตอนนี้ครับผมได้แจกนะครับ free lesson นะครับหนึ่งชั่วโมงที่คุณจะเข้าไปเรียนรู้ได้ว่าคนญี่ปุ่นเขาออกเสียงไปไหนมีรูปปากยังไงให้มันชัดเจนของคนญี่ปุ่นสามารถฝึกได้แล้วก็มีการสอนด้วยว่าจะ communication การสื่อสารเนี่ยทำยังไงให้เราพัฒนาขึ้นหนึ่งชั่วโมงนี้ผมบอกเลยคุ้มค่ามากถ้าใครไม่อยากพลาดสิทธิ์นี้นะครับกดลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือว่าคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยแล้วคุณไปเจอกันแล้ว enjoy ได้เลยครับหนึ่งชั่วโมงกับความรู้ที่คุณได้ไป ต่อไปนะครับแบบฝึกหัดที่สามคืออะไรทุกคนคงอยากจะรู้แล้ว แบบฝึกหัดที่สามเนี่ยผมขอเรียกว่าพูดด้วยเพดานอ่อน เฮ้ยเพดานอ่อนกับเพดานแข็งคืออะไรยังไม่เข้าใจใช่ไหมเดี๋ยวผมอธิบายอย่างนี้ คือคุณเนี่ยเอาเอาเอานิ้วเนาะแตะเข้าไปในปากเนี่ยมันจะเจอเขาเรียกว่าเพดานแข็งๆข้างบน แต่ถ้าคุณเอาลึกลึกลึกอย่าออกนะ <laughs> ถ้าคุณลึกๆเนี่ยโอ้มันจะเจอเพดานอ่อนใช่ไหมเออเพดานอ่อนตรงนี้แหละที่มันแข็งๆดีๆเหมือนเยลลี่นะครับนั่นแหละเขาเรียกเพดานอ่อนเนาะซึ่งเวลาเราพูดนะครับเราไม่รู้ตัวเลยว่าเราเนี่ยไปกดดันเสียงมันมากเกินไปจนคุณพูดแล้วก็เจ็บคอนะครับแบบว่าโอ๊ยพูดไม่ไหวแล้วเจ็บคอ เออทำไมนะครับนี่แหละครับคือคนเข้าใจผิดอยู่ว่าเวลาเราพูดเนี่ยเราต้องเจ็บคอ แต่ถ้าคุณรู้จักใช้เสียงให้มันถูกต้องเนี่ยความเจ็บคอจะไม่มีต่อไป เสียงคุณจะพูดได้มีวันหยุดเลยเออคุณแค่ต้องพูดให้เป็นนะครับวิธีการฝึกตัวนี้ง่ายๆนะเวลาผมพูดเนี่ยลองจินตนาการนะครับสมมุติว่าผมพูดในห้องเล็กๆอ่ะมันก็จะแบบว่าฮัลโหลก็จบนะครับพูดพูดแล้วก็จบไม่มีอะไรมาเพิ่มเลย แต่ถ้าคุณเดินเข้าไปในโบสถ์ใหญ่ๆนะครับอลังการมากเลยนะครับแล้วคุณก็พูดฮัลโหลโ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 ล เห็นไหมครับมันมีความเอ็กโคข้างในซึ่งนะครับในปากก็เหมือนกันเออในปากเราเหมือนกันทำยังไงให้เสียงเราก้องให้เสียงเรามี Impact นะครับนี่ผมจะมาบอกให้เนาะวิธีการฝึกง่ายๆเลยเวลาคุณจินตนาการนะครับว่าคุณกำลังจะหาว เออลองจินตนาการว่าจะหาวดูแบบว่า อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่าอ่าได้แล้วใช่ไหมนี่แหละครับจังหวะนี้แหละแล้วก็ทำเสียงมาด้วยเหมือนหาวจริงๆเลย โอ้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยจังหวะนี้แหละคือเพดานอ่อนคุณยกตัวและทำให้ช่องในปากมันกว้างขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเวลาฝึกนะครับจินตนาการว่าจะหาวก่อน เห็นความก้องกังวานที่ออกมาไหมเออเวลาเราหาวเนี่ยความก้องกังวานมันจะประมาณนี้เลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราทำกับการพูดได้นะครับเสียงเราก็จะมีความกังวานขึ้น話すときは僕は喉が全部は使ってます。楽になります。いつでも話せる。そういう時にね。だから自分の喉を管理してください。はい。そういうことで僕は話す前に、おー、そういう感じになります。見てください、皆さん。楽になりましたか？แบบนี้นั่นเองเนาะ คือแบบนี้จะทำให้เราเนี่ยสามารถพูดได้เรื่อยๆ ฝึกพูดก็ไม่มีเหนื่อย เออ เอาไปทำดูนะครับ ฝึกพูดด้วยเพดานอ่อนนะ อันนี้คือการฝึก เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราฝึกได้เนี่ย ไม่ว่าจะเมื่อไหร่นะครับ เราก็จะติดเป็นนิสัย แล้วก็ใช้เพดานอ่อนในการพูดทำให้เสียงเราก้องขึ้นนั่นเอง เออ การฝึกประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็ subscribe นะครับ ติดตามไว้ด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดนะ อยากเป็นคนพูดญี่ปุ่นเก่งขึ้น กดติดตาม JPN with TAKI ไว้ คุณจะไม่เสียใจแน่นอน แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้าครับผม